ต้องขอโทษกับเสียงรบกวนที่มีในคลิปนะคะ ถ้ายังไงอย่าเปิดเสียงดังมากนะ เดี๋ยวตกใจไปแล้ว ฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ Hello Hello Positive Vibe กับ Natnontra วันนี้เรามาพูดคุยกันใน อี พี ที่ ห้า ค่ะ กับหัวข้อเรื่อง insecurity และ self confidence นะคะ insecurity ก็คือความหวั่นไหว ความไม่มั่นใจ ความรู้สึกไม่มั่นคงในตัวเอง ความรู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ ก็สอง สองหัวข้อนี้ก็เป็นหัวข้อที่จะต้องแก้ไขเวลาเรา healing นะคะ ในศาสตร์ของ crystal healing เนี่ยจะแนะนำให้แก้ไขด้วยกัน เพราะว่ามีพลังที่จะเชื่อมโยงกันนะคะ เป็นปัญหาที่เขาเรียกว่ามันเชื่อมโยงกันนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ insecurity ก่อนเอ่อในศาสตร์ crystal healing เนี่ยเราจะกล่าวว่า insecurity เนี่ยเป็นพลังงานที่เกิดเป็นปัญหานะคะที่เกิดจากพลังงานที่อยู่ในรูจักระรูจักระก็คือเป็นจักระที่หนึ่งนะคะ เป็นจักระที่เป็นขุมกำลังของ self esteem ก็คือความภูมิใจในตัวเอง ความรักตัวเอง ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย รู้สึกว่ารากฐานของเรามั่นคงนะคะ ก็ถ้ามันถ้าเกิดเรามองกันในลักษณะที่เรามองมาในตัวเองเนี่ยคือเอ่อรู้จักกะก็หมายถึงความมั่นคงในตัวเราเอง รู้สึกว่าเราเป็นที่เรามั่นคงในตัวเอง รู้สึกว่าเราเขาเรียกว่า sense of belonging ก็คือรู้สึกว่าเรามีที่พึ่ง รู้สึกว่าเราไม่โดดเดี่ยวอ้างว้างนะคะ แล้วก็เราก็จะมั่นคงเติบโตเหมือนต้นไม้เนี่ยพอรู้จักกะมั่นคงเราก็จะเติบโตสวยงามเอ่อลงอย่างราก ปลูกสร้างฐานนะคะ ก็คือถือว่าเป็นคลื่นพลังงานที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นเวลาคลื่นพลังงานในรู้จักกะปิดกั้นเนี่ย ก็จะทำให้เราเกิดความไม่มั่นคงในตัวเอง รู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยว รู้สึกว่าไม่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 มีพื้นฐาน ไม่มีรู้สึกล่องลอยอะถ้าเกิดสมมุติว่าน้ำตาจะให้คำจำกัดความนะคะ เวลาที่รู้จักกะเราเอ่อพลังงานไม่สมดุลเนี่ย เราจะรู้สึกเป็นคนเลื่อนลอย เป็นคนหลักลอยอ่ะ จะไม่คิดถึงการสร้างหลักฐานมั่นคง ไม่คิดถึงการสร้างรากฐาน แต่พอกลับมาในความในหัวข้อของเราก่อนเนาะ น้ำตาพากลับมาในความเป็น insecurity เนี่ยก็คือความไม่รู้สึกมั่นคงในตัวเอง ความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ตัวเองไม่มีความรู้สึกหวั่นไหวง่าย รู้สึก ด้วยแบบเนี้ยอารมณ์แบบเนี้ยมันทำให้ เราเนี่ยรู้สึกไม่สามารถที่จะ ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ เพราะว่าแม้กระทั่งรากฐานพื้นเบื้องเบื้องต้นเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถที่จะสร้างให้มันมั่นคงได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะต้องซ่อมซ่อม บำบัดพลังงานในรู้จักกระเนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่าน่าจะต้องเรียกว่าเป็น priority หลักๆเลย เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงของเราตัวตัวเราเองเนาะเพื่อที่จะต่อยอดไปไปไปต่อยอดขึ้นไป สู่ความสำเร็จเนี่ยเพราะว่าเขากล่าวกันไว้ว่าถ้าเราเนี่ยยังไม่สามารถที่จะพิชิต พิชิตเป้าหมายเล็กๆในตัวเราเองเนี่ยเป้าหมายเริ่มต้นเล็กๆในตัวเราเองเนี่ยเราก็จะไม่สามารถก้าวไปพิชิตเป้าหมายใหญ่ๆในชีวิตได้มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนี่อวดต่างหูก่อนแอบ อวดต่างหูค่ะวันนี้นั้นเราใส่ amethyst อ่ะกลับมาที่หัวข้อเราเดี๋ยวก่อนออกนอกเรื่องเนาะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะ healing พลังงานในจักระเนี้ยเขากล่าวไว้ว่าเราจะต้อง ค้นหาปมปมปัญหาที่อยู่ภายในใจเราภายในตัวเราที่ทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจความหวั่นไหวความ insecure บางคนไม่มั่นใจในรูปร่างไม่มั่นใจในไม่มั่นใจในตัวไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเองอ่ะด้อยค่าตัวเอง low self esteem อย่างเงี้ยนะคะไม่มีความภูมิใจในตัวเองก็จะจะจะเราจะรวมลักษณะแบบนี้เป็นความ insecurity เขาบอกว่าให้เราเนี่ยมาค้นหาปมปัญหานี้ให้เจอแล้วก็เผชิญหน้ากับมันแล้วก็แก้ปัญหาปมเหล่านี้นะคะ ต่อมาค่ะคือพอเราพูดถึงเรื่องของ insecurity แล้วเวลาที่เราไม่มีเรารู้สึกไม่มีความรู้สึกหวั่นไหวในตัวเองมันก็จะเชื่อมโยงไปที่ว่าพอเราหวั่นไหวในตัวเราเองแล้วไม่มีความภูมิใจในตัวเราเองแล้วเราจะไม่สามารถสร้าง self confidence นะคะก็คือความมั่นใจในตัวเองได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วก็จะกลายเป็นว่าส่งต่อปัญหาในรู้จักกะเนี่ยขึ้นไปถึง solar plexus ซึ่งเป็นแหล่งเป็นขุมพลังงานนะคะเป็นเป็นขุมพลังงานของ self confidence ความมั่นใจในตัวเองไฟในการ ไฟในการสร้างสรรค์ไฟจินตนาการนะคะก็จะอยู่ใน solar plexus นะคะเพราะฉะนั้นแล้วสอง การบำบัดสองจักระเนี้ยเราจะต้องบำบัดไปด้วยกันนะคะก็คือในการบำเพราะเพราะถ้าเกิดเราอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ Natnontra บอกไปว่าถ้าเราไม่ไม่เราเราไม่เขาเรียกว่าเราไม่ secure ซะแล้วเราจะไม่มีทางสร้าง self confidence ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสองหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่เราจะต้อง บำบัดไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเพราะฉะนั้นเรากลับอ่ะเรากลับมาว่าแล้วถ้าเกิดเราอยากจะบำบัดเรื่องนี้ เหล่านักหินบำบัดเนี่ยในหัวข้อนี้เขาแนะนำไว้ว่าอย่างไรนะคะ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ Natnontra จะต้องพูดว่าถ้าเราจะบำบัดเรื่องเกี่ยวกับ insecurity เราจะต้องหนึ่ง เราจะต้องฝึกการทำสมาธินะคะ เพราะว่า เราจะต้องนั่งลง สูดลมหายใจเข้าลึกๆทำสมาธิกับตัวเราเองนะคะ แล้วก็มองลงไปให้เห็น เขาเรียกว่าจินตนาการให้เห็นแสงสีแดงภายในจักระที่หนึ่งก็คือรู้จักระนะคะ ก็จะคือจะอยู่ในระหว่างเขาเรียกว่าก้นกบเนาะระหว่างตรงตรงตรงกึ่งกลางในท้องของของของก้นนะคะ เลยเหนือขึ้นมาเอ่อน่าจะอยู่ตรงใกล้ๆกระเบนเขาเรียกว่ากระเบนไหมก็สุดสุดปลายทางของเอ่อกระดูกสันหลังเนาะน่าจะเป็นจักระตรงในช่องท้องตรงเขาเรียกว่าถ้าเกิดจะพูดกันก็คืออยู่ตรงเหนือจุด เอ่ออวัยวะเพศนิดหนึ่งนะคะ ด้านในเราจินตนาการให้มีแสงสีแดงเนี่ยหมุนวนอยู่ภายในนั้นนะคะ แล้วก็แสงสีแดงเนี่ยหมุนวนอยู่ภายในนั้น เราเห็นเห็นเป็นแสงสีแดงหมุนวนอยู่ภายในภายในจักระนั้นเพราะพอมีการหมุนวนอย่างนั้นเห็นภาพชัดเจนแล้ว เราก็ทำสมาธิปรับลมหายใจจินตนาการว่ามีแสงสีเหลืองเนี่ยหมุนวนอยู่ภายในจักระก็ solar plexus ก็คือจักระที่อยู่ในช่องท้องตรงนี้นะคะ ช่องท้องช่องท้อง แล้วเราก็ เป็นจักระ จินตนาการภาพให้เห็นแสงสีแดงและแสงสีเหลืองทั้งภายในจักระทั้งสองอย่างเด่นชัด พร้อมเชื่อมโยงแสงของแสงสีแดงไหลเวียนไปหาแสงสีเหลือง พร้อมกับการไหลเวียนสลับไปมาภายในสองจักระนี้นะคะ เมื่อเพื่อนๆเห็น ภาพของแสงอย่างเงี้ยไหลหมุนวนอยู่ภายในสองจักระนี้แล้วเนี่ยก็เห็นเขาเรียกว่าจินตนาการทำสมาธิอยู่กับกระแสเหล่านั้นสักห้านาทีสิบนาทีนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆไม่ไม่ว่าเราจะระลึกได้ช่วงเวลาไหนที่เรารู้สึกสงบนะเราก็จินตนาการแบบนี้เรื่อยๆนะคะ อันนี้จะช่วยทำให้เราปรับสมดุลพลังงานในสองจักระได้ เพื่อที่จะเขาเรียกว่าเป็นการปรับจักระนะคะ ปรับคลื่นพลังงานปลดปลด blockage ก็คือปลดการปิดบล็อกของพลังงานนะคะ แล้วพอเราเห็นแบบนี้ชัดๆไปเรื่อยๆเนี่ย ไฟที่จะขับเคลื่อนให้เรามี มี มี secure ก็คือมีความมั่นใจมีความปลดความไม่หวั่นไหวในตัวเอง เพิ่มความมั่นใจในตัวเองเข้ามาเนี่ย ก็จะสามารถบำบัดได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้เป็น เป็นเป็นหัวข้อเขาเรียกว่าเป็น issue แรก issue ที่ แนะนำให้ทำ นั่งสมาธิเนาะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะถามว่าไอ้แล้วทำไมต้องทำทำสมาธิ ในศาสตร์ crystal healing เนี่ยแนะนำให้ เหล่านักบำบัดเนี่ยแนะนำให้ทำสมาธิเพราะการที่เราทำสมาธิในการใช้หินบำบัดเนี่ย จะทำให้เราเนี่ย พอเราปรับลมหายใจเข้ามาใช่ไหมคะเราจะมองเห็น ความสงบภายในเมื่อภายในเราเริ่มสงบเราจะเริ่มมองเห็นว่าอะไรที่เป็นปมปัญหาอะไรที่เป็นบาดแผลอะไรที่เป็นต้นตอเป็นสาเหตุจริงๆที่ทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวไม่มั่นใจในตัวเองรู้สึกไม่มั่นคงหรือ แทบจะทุกทุกปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะถ้าเมื่อเราลองนั่ง ปรับลมหายใจสงบเข้ามาในเราแล้วเนี่ยเราจะเริ่มมองเห็นต้นตอของปัญหาโดยที่เราจะไม่มองออกไปข้างนอกว่าเอ๊ะเป็นที่นั่นเป็นที่นี่แต่เราจะมองกลับมาที่ต้นตอจริงๆว่าอะไรที่ เป็นต้นตอของปัญหาที่พอเวลามีตัวกระตุ้นจากภายนอกเข้ามาเนี่ยมันทำให้มันมันสะกิดปมนั้นขึ้นมาเรื่อยๆมันมันสะกิดปมนั้นทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวขึ้นมาเรื่อยๆเนาะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เหล่านักหินบำบัดหรือตัว Natnontra เองก็แนะนำให้ใครที่อยากจะลองบำบัดเรื่องใครที่มีความรู้สึก ไม่หวั่นไหวไม่มั่นใจในตัวเองด้อยค่าตัวเองมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ทุกข์ใจ ในปัญหาเดิมๆบ่อยๆก็อยากจะให้หันมาทำ ฝึกทำสมาธินะคะ พร้อมกับอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าในเหล่านักหินบำบัดเนี่ยก็จะบอกว่าพอเพื่อนๆเริ่มทำสมาธิแล้วก็จะนำหินเข้ามาใช้ช่วยเสริมกำลังนะในการบำบัดเพื่อที่จะให้คลื่นกำลังเราเนี่ย positive energy ของเราเนี่ยมันมีความเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็กระทุ้งได้ตรงจุดเพราะ ทำสมาธิแล้วหนึ่งตั้งเป็นหลักที่หนึ่งเอาหินเข้ามาร่วมในการบำบัดด้วยเป็นเป็นเขาเรียกว่าเสริมกำลังยกกำลังสองนะคะในการเสริมกำลัง แก้ปัญหา insecurity insecurity เนี่ยเขาแนะนำให้หินอันดับหนึ่งเลยในการบำบัด รู้จักกะบำบัดเรื่อง self เป็น self healing เป็นหินที่เอ่อ อันดับหนึ่งในการโอบกอดตัวเองก็คือหินในตระกูล Jasper และจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Red Jasper นะคะ Red Jasper เพื่อนๆจะหา Red Jasper ที่ไหนก็ได้นะคะเป็นก้อนดิบเป็นอัญมณีเป็นอะไรก็ได้เอามาใช้ในการบำบัดนะคะร่วมซึ่งจะต้องใช้ร่วมด้วยกับหินสีเหลืองหินสีเหลืองที่เขาแนะนำก็คือเดี๋ยวนะคะกำลังมองหาเนาะตัว Red Jasper ที่ร้านอ่า ตัวจะเป็นแบบนี้นะคะ Red Jasper จะเป็นแดงทึบนะคะก็ Red Jasper กับเอ่อ Tiger Eye Tiger Eye นะคะกำลังมองหา Tiger Eye Tiger Eye ก็เป็นหินที่จริงๆเป็นหินยอดฮิตในเมืองไทยเนาะถ้าเกิดอยากจะหาก็คือจะเป็นหินตาเสือค่ะก็คือ มือข้างข้างที่เราไม่ถนัดก็คือมือข้างที่เราไม่ถนัดมือข้างที่ถนัดแต่เริ่มต้นด้วยมือข้างที่ถนัดเราวาง Red Jasper ไว้บนฝ่ามือนะคะแล้วก็มือข้างที่เราไม่ถนัดเราวาง Tiger Eye ไว้นะคะแม่คะก็มี Tiger Eye นะ เดี๋ยวขออนุญาต Tiger Eye นิดนึง อุ๊บอุ๊บอุ๊บสมมติว่าเรามีแบบนี้นะคะเราเป็นเครื่องประดับเนาะทั้งคู่เลยเราก็กำ Tiger Eye ไว้ใน มือข้างที่เราไม่ถนัดนะคะก็คืออันสิข้างข้าง Red Jasper เนี่ยเพื่อเป็นการปลดปล่อยเอาความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองความรู้สึก ปลดปล่อยพลังงานที่ปิดกั้นในรู้จักกระปลดปล่อยความ insecure ขอให้เราปลดปล่อยความ self love self esteem ทุกอย่างที่เราสงสัยในตัวเราเองเราด้อยค่าตัวเราเองเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเราเองเราขอปลดปล่อยพลังงานนั้นออกไปนะคะโดยผ่าน Red Jasper ออกไปและก็ภายในมือข้างที่เราไม่ถนัดเรากำ Tiger Eye นะคะไว้แล้วเราก็อธิษฐานขอคลื่นพลังงานเสริม self confidence เสริมความมั่นใจเสริมพละกำลังให้กับปลุกไฟความมั่นใจความเห็นคุณค่าของตัวเราเองปลุกไฟใน solar plexus ให้เข้มแข็งแล้วก็เพิ่มพูนกำลังนะคะทำแบบนี้ในทุกครั้งที่เรารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระตุ้นมา trigger มาเอ่อเปิดปมความรู้สึกหวั่นไหวความรู้สึก เอ่อไม่มั่นใจในตัวเราเองนะคะก็ทำบ่อยๆทำเรื่อยๆนะคะไม่มีไม่ ไม่ค่ะ Natnontra กล้าที่จะยอมรับว่า เหตุการณ์ ความไม่มั่นใจความหวั่นไหวเนี่ยเกิดขึ้นได้บ่อยๆไม่ใช่ว่าเราสามารถจะก้าวข้ามวันนี้ไปได้แล้ววันพรุ่งนี้เราจะล้มไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะให้ฝึกเพื่อที่จะแก้ปัญหาที่เราเผชิญเราอาจจะเป็นปมในใจลึกๆแล้วเพื่อที่จะก้าวต่อไปสู่ความสำเร็จในอนาคตแล้วพร้อมที่จะเผชิญกับบทท้าทายบทใหม่ก่อนที่เราจะก้าวไปสู่ความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคืออยากจะใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีรู้สึกว่าตัวเองเวิ้งว้างไม่มีคุณค่าในตัวเองไม่รู้เกิดมาทำไมเพราะว่า เพิ่มเติมจาก Natnontra นะคะหลังจากที่ศึกษาเนี่ย crystal healing มาสักระยะหนึ่งเนี่ยในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเราจะพบคนที่จะมีภาวะ depression ภาวะซึมเศร้าเยอะนะคะใน crystal healing เนี่ยเราก็จะบอกบอกว่า depression ความรู้สึกหดหู่ความ depress เนี่ยก็คือเกิดจากการที่พลังงานในรู้จักระของเราเนี่ยมันไม่สมดุลเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเพื่อนๆที่รู้สึกว่าตัวเองอ้างว้างไม่มีที่พึ่ง รู้สึกซึมเศร้าหดหู่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าคู่ควรที่จะเผชิญกับโลกใบนี้รู้สึกชีวิตมันช่างโหดร้ายขึ้นเนี่ย Natnontra เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆเปิดใจ เข้ามาฝึกเพื่อที่จะปรับพลังงานในรู้จักกะหรือว่ามองหา เครื่องประดับที่เป็นคริสตัล แท้นะคะ หรือว่าจะเป็นคริสตัล เอ่อเป็นรอเป็นอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าถึงได้นะคะ เอามาลองสวมใส่เพื่อที่จะเสริมกำลังใจให้ตัวเองนะคะ เพราะว่าเราทุกคน มีความ unique เป็นของเราเองนะคะ ไม่ว่าเราจะมี เอ่อข้อข้อด้อยมากแค่ไหน มันก็ยังเป็นความ unique เป็นเราเองที่มีหนึ่งเดียวนะคะ ไม่มีเราคนอื่นอีกแล้ว มีแต่เราเท่านั้นและไม่มีใครจะให้กำลังใจตัวเราเองดีเท่ากับตัวเราเองนะคะ ปลอบปลอบปลอบโยนคนอื่นก็ไม่เหมือนกับว่าเราปลอบโยนตัวเราเอง ไม่มีใคร หรือว่าจะรอคนอื่นปลอบโยนเราก็ไม่ไม่ดีไม่ไม่ชุ่มชื่นใจเท่ากับเราปลอบโยนตัวเราเองนะคะ พูด พูดหวานให้กับทุกคนร้อยคน ก็อย่าลืมพูดหวานให้กับตัวเราเอง คนคนนี้ที่เรามองเห็นในกระจกทุกวันนะคะ สำหรับ Natnontra วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กันในทุกวัน แล้วก็กลับมาพบกับ Positive Vibe กับ Natnontra ใน อี พี ถัดไป พยายามจะหาหัวข้อ ที่น่าสนใจนะคะ ที่ที่จะเชื่อมโยงกับสถานการณ์ที่เราพบเจอในปัจจุบันมาบอกมานำเสนอเพื่อนๆนะคะ ผิดพลาดประการใด Natnontra ขออภัยมาไว้ณที่นี้นะคะ เพิ่มเติมนิดนึง Natnontra นั่งอยู่ในร้านของ Natnontra เองนะคะ แต่ว่าชื่อร้านว่า The Spell Craft Space อยู่ แปดสิบเอ็ด ถนนบุรพา ใครมีโอกาสแวะมาชมเครื่องประดับงานแท้หินงานหินแท้งานคราฟต์ Natnontra ก็ชักเริ่มมึนเนาะหินแท้งานคราฟต์นะคะ ในดีไซน์เก๋ๆไม่ซ้ำใคร ของ Natnontra ก็แวะมาชมได้ที่นี่นะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูก่อนใน ดับเบิลยู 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 ดอท Natnontra ดอท คอม ก็ได้นะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนไม่อยากจะ tie-in มาก ถ้ายังไงเป็นกำลังใจให้กันในทุกวันนะคะ สู้ๆนะ สภาพโลกกับสภาพเศรษฐกิจก็หนักหนาเผชิญหน้าไปพร้อมกันค่ะ เป็นกำลังใจให้กันในทุกวันไปแล้วนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย